เข้าสู่ช่อง pia nuch นะคะ พบกันเช้าเช้าอีกแล้วค่ะ พบกันวันที่ 9 มกราคม 2569 ค่ะ วันนี้ก็จะเป็นอากาศที่จะร้อนอีกวันหนึ่งนะคะ กรมอุตุเขาเตือนไว้ 7 8 9 ค่ะ แต่เมื่อวานนี้ก็เตรียมตัวที่จะร้อนเลยค่ะ ลุงเปียรดน้ำต้นไม้อย่างมากเลยค่ะ แต่กลับไม่ร้อนค่ะ เตรียมพร้อมสำหรับร้อนเลยนะคะ แต่ว่าที่รัฐอื่นค่ะ รัฐวิกตอเรียนะคะ เมลเบิร์นค่ะ ร้อนมาก อุณหภูมิสูงถึง 45 องศานะคะ บางพื้นที่ แล้วก็ไฟไหม้ค่ะ ไฟไหม้ป่าเยอะเลยค่ะ เขาก็ให้อพยพนะคะ อพยพออกจากพื้นที่ที่อยู่ในป่าเลยนะคะ คาราแวนทั้งหลาย มอเตอร์แวน คาราแวน อ้าว สวัสดี สวัสดีจ้ะต๊อบ โอ้ย ร้อนร้อนร้อน ไม่หนาว ไม่หนาว ร้อนร้อนไม่หนาว เอาออกมาซื้อดอกไม้ เอาไปไหนไปทำอะไร ไปวัดเหรอ เอาไปเลย ป้าก็ช่วงนี้มีเวลาไง ป้าก็เลยไลฟ์ทุกเช้าเลย เดี๋ยวพออีก2 เดือนก็หมดเวลาไลฟ์แล้วเนาะ เดี๋ยวขายของแล้วก็ไม่ได้ไลฟ์ ที่นี่เหรอ ไหม้ตรงไหนไม่รู้เห็นเจมบอกนะ เพราะว่าเจมเขาไปไฟอ่ะ ไป fire brigade อ่ะ เจมบอก ใช่ แต่ว่าที่เมลเบิร์นน่ะ เมื่อวานเนี้ยเขาให้อพยพคนออกหมดเลยนะ ตั้งแต่โกเบิล ตั้งแต่โกเบิลไปเลย จนถึงเกรทโอเชียนโรด แถวป่า แถววัดบรรณนูนน่ะเขาให้ออกหมดเลย เพราะว่าพวก motorhome ทั้งหลาย ที่ไปอยู่ camping แคมป์ฟรีสารพัดอ่ะ ที่ไปจอดหลบร้อนกันอ่ะ เขาให้ย้ายแบบทันทีเลยนะ พอดีป้าดูข่าวไง เห็นในนั้นเขาบอกให้ย้ายเลย ป้าก็เนี่ย แต่ว่ายังดีนะ โชคดีนะ แถวบ้านเรา ยังไม่มี มีแค่จุดเล็กๆ ที่เมื่อ 2-3 อาทิตย์ที่แล้วอยู่ตรงก่อนถึงฮีโบแค่นั้นเอง ยังไม่มี ปีนี้ยังไม่มีใหญ่ๆ ปีนี้ยังไม่มีไฟใหญ่ๆ เหมือนปีที่แล้ว Good morning Rose how are you? สบายดีนะโรส ป้านุชสบายดี สวัสดีท็อปจากโรสค่ะ เพื่อนเก่าเรา เพื่อนเก่าเรา ตื่นแต่เช้าเนาะ วันนี้อ่ะบ้าน pia nuch น่ะน่าจะประมาณเขาบอกว่าน่าจะประมาณ 40 องศา แต่เมื่อวานนี้เตรียมตัวแล้วก็ไม่ร้อน ในซิดนีย์ร้อนกับเราอีกซิดนีย์39 องศา ที่นี่น่าจะประมาณ 35 36 อยู่ในบ้านสบาย เปิดแอร์แค่2 ชั่วโมงแล้วก็ปิดแล้วก็จนถึงเย็นแล้วค่อยเปิดใหม่ ไม่ได้ใช้แอร์ทั้งวันเลย ตอนแรกคิดว่าโหใส่วันเนี้ยต้องเปิดอ๋อพอเปิดหนาวแล้วก็ปิด2 ชั่วโมงก็ไม่ร้อนละ พอเย็นลมก็ออกไม่ร้อน พอสักบ่าย4 โมงก็โอเค start 4 o'clock start windy ก็เลยไม่ร้อนยังแต่ว่าวันนี้คิดว่าน่าจะร้อนเพราะเนี่ยช่วงเนี้ยตอนเนี้ยร้อนละ33ละ เตรียมพร้อม <laughs> รดน้ำต้นไม้เป็นการใหญ่ ขอบคุณนะคะรถ ไปดื่มกาแฟได้เลยค่ะไม่เป็นไร พี่นุชช่วงนี้พี่นุชมีเวลาค่ะ เพราะว่าหน้าร้อนไม่ได้ทำอะไรเนาะก็ไลฟ์ไปตามนั่นแหละค่ะ วันละ10 นาที10 นาที สวัสดีนะคะ โรสจากท็อปค่ะ เพื่อนเก่ากันทั้งนั้น แต่ไม่ได้ <laughs> นานๆจะเจอกันทีหนึ่ง อันนี้ต้นหูเสือแม่งาม แต่ว่าที่ดูในทีวีเนาะที่เห็นเขากินกับเนื้อกันนะเขาบอกต้นหูเสือ แต่มันไม่เหมือนต้นหูเสือเรา ของเขาจะมีขอบขอบเป็นสีขาวสีฟ้าเมื่อคืนดู ลุงเปียงถามเลย เอ๊ะทำไมของเขาไม่เหมือนของเราอ่ะ ต้นหูเสือ เออ ก็เลยไม่รู้เหมือนกัน แต่ของเราเนี่ยมันเป็นเห็นไหมมันเป็นแบบนี้ อ้าวดูเห็นไหมลุงเปียรดน้ำเมื่อวานยังสดชื่นอยู่อีกกี่อาทิตย์ละหนึ่งสองอีกประมาณสามเนาะหนึ่งสองอีก3 อาทิตย์ก็ไปอยู่ในซิดนีย์สองไปอยู่ในซิดนีย์อีก3 อาทิตย์ Good morning, good morning, Kara. Thank you for coming. You from the Brazil, is it? Thank you. What time in Brazil?
คือ ไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้ทำอะไรมาใช่ไหมเราก็จะให้ เขาเรียกอะไรอะกุญแจก็ทำลืมไปแล้วค่ะ ตอนนี้ทำไม่เป็นราคาได้ไลฟ์อย่างเดียว ไปเปิดโฆษณาก็ไม่เป็น <laughs> ลืมไปเลย ลืมไปหมดแล้วค่ะ What time in your country? Sasa? Yeah, that's why I tell the moderation. I didn't like for a long time. Okay, I try. I forgot now. As อ๋อนี่ไง Okay. Okay. I'm do it now. Thank you. Yes, because of for long time I didn't live stream much. I forgot to give the moderation.